อันนี้อ่านว่าอะไรนะอ้าม
แต่เราก็ต้องรอใช่แต่เราก็ต้องรอกล้องมาอีกเมื่อไหร่มันจะมาสักทีนึง
ใช่มันเขียนไปว่าอะไรนะ เออเมื่อไหร่มันจะมาวะ
ถ้ามันไม่มาเราก็เริ่มงานไม่ได้หรอกนะเนี่ย
ว่าไงเปิ้ลว่าไงพลอย เพื่อน
กว่าจะมาได้นะมึง
เออกว่าจะมาแม่งรอแม่งจนหางเปื่อย
เออ
นานเลย
อันนี้แบบแผนที่เราจะใช้กัน
ใช่ลุงดูตามกราฟอันนี้ให้หน่อยนะเนี่ยนำเสนอโรงเรียนแบบประชาสัมพันธ์เนี่ย
เออ
กูอยากเข้าห้องน้ำว่ะเดี๋ยวกูมานะ
ก็เดี๋ยวกูไปด้วยกูก็จะเข้าห้องน้ำอยู่พอดีเลย
ใช่ เดี๋ยวกูไปเป็นเพื่อนด้วย
น้อง ได้ตังค์มั้ย ถ่ายที่ให้พี่หน่อย มามา
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยช่วยด้วยครับช่วยด้วย ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับช่วยด้วยคร ช่วยด้วย ช่วยด้วยครับมันจะลวนลามผมครับมันจะมันมันจะลวนลาม มันจะลวนลามผมครับ
ไปกู ไปกู
ช่วยด้วยครับมันจะลวนลามผม
พวกเมื่อกี้หนูเห็นคนเขาลวนลามกันในห้องน้ำฟังหัน
ใช้พาครูไปบ้างไง
เขาลืมโทรศัพท์
เฮ้ยไปกู เฮ้ย ไปกู เฮ้ย ไปกู
เฮ้ยมีคนอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยเขามาดิใครอะ ยอมแล้วเว้ยยอมแล้วค่ะ
เฮ้ย
ไหนยังลงได้
ปล่อยฉัน
นั่งลงดิ
ปล่อยกูไอ้สัตว์ มึงต่อย
ฮัลโหล
ไม่เกี่ยวค่ะหนูไม่เกี่ยวมันเป็นคนบังคับให้พวกหนูทำ
ปล่อย
มีคน
ใช่ไหมเธอ
ถ่ายทำ
พวกมึงสมรู้ร่วมคิด
มันจ้างเรา
มึงนั่นแหละไอ้เหี้ย มึงนั่นแหละ
เดี๋ยวมาใส่ลายป้ายสีกันได้ปะ
โทรเรียกตำรวจแล้วเดี๋ยวก็มา
ขอร้องละ
ต้องทำอะไรกันวะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวค่ะ
มีการเกิดการอนาจารอนาจารในห้องน้ำโรงเรียนค่ะ
เขาข่มขู่
พวกนี้เป็น
ไปคุยกันที่โรงพักนะครับลุก
ปล่อยฉันไป